เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันกับประเด็นของ Brexit กันนะครับเป็นคำที่ได้ยินหนาหูเหลือเกินตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆประชาชนไทยอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าอยู่ไกลแต่หากพูดกันในแง่ของตลาดทุนแล้วครับถือว่าใกล้นิดเดียวเพราะว่าเชื่อมโยงกันไปทั้งโลกตอนนี้เหมือนจะคาดการณ์ยากครับเพราะตลาดหุ้นก็ดูเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ
ครับ
2-3 วันนี้รวมถึงที่สำคัญครับคุณผู้ชมผลโหวตล่าสุดออกมาสูสีมากๆคนจะออกมีอยู่ประมาณมากกว่าคนที่อยากจะอยู่แค่ 1% เท่านั้นนะครับตอนนี้ต้องให้คนอีก 9% ที่ยังไม่มีการตัดสินใจแน่นอนเป็นผู้ชี้ชะตาประเทศแล้วครับ
ครับถ้าดูกันนะครับการลงประชามตินะครับก็จะเริ่มขึ้นคือเวลา 7 โมงเช้าของประเทศอังกฤษนะครับก็ตรงกับเวลาบ้านเราเนี่ยประมาณสักบ่ายโมงนะครับในเวลาประเทศไทยคือผลสำรวจคือคะแนนค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างสูสีนะครับเห็นว่าหลายโพลนั้นถือว่าสูสีมากๆยากที่จะคาดเดานะครับผลการลงประชามติในครั้งนี้ความไม่แน่นอนนี้เองนะครับก็ส่งผลให้ตลาดเงินตลาดทุนโลกผันผวนอย่างหนักนักลงทุนนะครับก็ต่างเทขายสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นคือถ้าใครติดตามตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นต่างประเทศช่วงที่ผ่านมานั้นก็ถือว่ามีแรงเทขายออกมาอย่างหนักนักลงทุนนะครับหันไปซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยถามว่ามีอะไรบ้างนะครับแน่นอนทองคำเป็น safe haven เงินเยนของญี่ปุ่นรวมถึงบอนด์ของเยอรมนีนะครับก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างราคาทองคำครับจะเห็นนะครับว่าราคานั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีส่วนทางกับค่าเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับที่ถูกกระหน่ำขายอย่างหนักแต่ในช่วงสั้นๆนี้นะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าความเคลื่อนไหวของค่าเงินปอนด์คือเงินปอนด์เองเริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับนะครับเงินปอนด์กลับมาแข็งค่าส่วนทองคำนี่กลับถูกเทขายอีกครั้งนะครับหลังจากมีผลสำรวจล่าสุดนะครับออกมาพบว่าคะแนนเสียงที่หนุนให้อังกฤษอยู่กับ อียู เริ่มกระเตื้องขึ้นอีกครั้งนะครับก็ทำให้ทุนนั้นคลายความเสี่ยงในช่วงสั้นๆนะครับแล้วมีการคาดการณ์กันด้วยว่าหากผลการลงประชามติออกมาว่าอังกฤษต้องแยกตัวออกจาก อียู จริงก็คาดการณ์กันนะครับว่าเงินปอนด์จะถูกเทขายอีกครั้งเช่นเดียวกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆทั่วโลกแต่ถ้าอังกฤษนะครับยังคงอยู่กับ อียู ต่อไปแน่นอนครับอันนี้ผลที่ออกมาคงจะตรงกันข้ามเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นราคาทองคำก็จะปรับตัวลดลงไปนะครับเนื่องจากนักลงทุนนั้นคลายความกังวลในช่วงสั้นๆครับ
ค่ะส่วนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะคะคือถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจคงจะเป็นไปอย่างจำกัดเพราะว่าปัจจุบันนี้ไทยก็ส่งออกไปอังกฤษนะคะสัดส่วนไม่ถึง 2% อยู่ที่ประมาณ 1.8% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดแล้วก็ถ้ามองไปภาพของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เขาเดินทางมาในไทยมีสัดส่วนแค่ 3% เท่านั้นถ้าไปเทียบกับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้คงจะเป็นผลกระทบระยะสั้นจากความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดเงินตลาดทุนมากกว่าแต่ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองนะคะว่าตลาดเนี่ยรับข่าวสารไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ